สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ วันนี้เก็บบรรยากาศการเดินทางมาฝากกันครับ จากตรงหน้าร้านมินิมาร์ทนะครับที่สถานีขนส่งโคราชแห่งที่สองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นท่ารถต่างๆนะครับ เวลาประมาณเกือบตีสามครับผมเดินทางมาต่อรถนะฮะ บรรยากาศก็ คึกคักครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าเทศกาลผมมาต่อรถ ยังหารถไม่ได้ครับสงสัยเดี๋ยวผมจะต้อง นั่งรถจากนี่ไปรถไฟนะครับ อันนี้ก็มีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับแล้วก็มีที่นั่งสำหรับคนที่ซื้อ มาม่านะครับรู้สึกจะสิบหกบาทนะ จะเป็นคัพนูโดลนะฮะตรงนี้มีท่ารถของสายต่างๆนะครับ มีไปทั้งกรุงเทพแล้วก็ไปที่อื่นในภาคอีสานนะครับ จะเป็นท่ารถต้นทางนะ ก็ ซื้อกาแฟมาครับอันนี้กาแฟ เอ่อ จะสิบสามบาทนะครับ ไอ้สิบห้าบาทมั้งครับอ่า เดี๋ยวมา ส่งกันนะครับแบบทีนวันนะครับมาอย่างเงี้ยแยกซองกันมา ข้างในเขาก็มีน้ำร้อนให้นะฮะ ก็ใส่กาแฟไปนะครับ คอฟฟี่เมทน้ำตาลเนี่ยผมไม่ชอบผมเป็นคนกินกาแฟดำนะ เนี่ยครับคนเดินทางก็มีตลอดนะครับนี่ราชสีมาสุรินทร์นะ นี่เขาบอกว่าวิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่า รถรอบต่อไปก็ตีห้านู่นนะครับก็ เสียเวลาหน่อย ก็เป็นคลิปเก็บบรรยากาศนะครับหลายคนอาจจะไม่มีโอกาสมา จริงๆไม่มีโอกาสมาลำบากเลยครับมา อยู่ที่สถานีขนส่ง อ่าโคราชตีสองนะครับ แต่ผมมีโอกาสมาก็เก็บมาฝากกัน ก็จิบกาแฟครับนะฮะ อันนี้น้ำจากแอร์โคราชพัฒนานะครับ ก็เวลาไม่มีรถต่อก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ค่อยๆคิดไปนะฮะ ผมคงไปต่อรถไฟนะฮะ นั่งใจเย็นๆครับไม่เป็นไรมี ช่องทางการเดินทางอยู่แล้วนะครับ Enjoy กับกาแฟนะครับ อะไรจะเกิดก็เกิดครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมาก บางทีวางแผนมากก็ เอ่อ บางครั้งมันก็ผิดแผนตั้งแต่ก้าวแรกนะฮะอะไรเงี้ย อย่างวันนี้เนี่ยผม ไม่ได้วางแผนมา ลืมไปว่า เอ่อ ใกล้วันหยุดยาวนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานประจำ พอใกล้วันหยุดยาว เราก็ไม่รู้นะครับ ไม่เหมือนกับคนที่ทำงานประจำ ก็มาเจอรถเต็มอะไรต่ออะไร ก็มาถึงโคราชได้ครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมก็หาทางต่อไปได้เหมือนกันนะฮะ สบายๆครับผม อ่า ครับบรรยากาศสถานีขนส่งโคราชนะครับ ตรงนี้เป็นรถต้นทางนะครับ ก็จะมีสถานีเป็นรถ กลางทางนะฮะ แล้วก็คือรถเปลี่ยนกลางทางแล้วก็รถตู้ครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W L T H A I ครับ สวัสดีครับ